อันนี้วิดีโอยัง
ห้องน้ำแป๊บนึงครับ
ทางนี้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 
รอป้างตัดริบบิ้น เออ
ข้างในโอ้โห
ไม่ใช่ตัว
เข้าหน้าดิเข้าหน้าดิ
ทำไมมันแข็งวะ
ทำไมงูตัวนี้แข็ง
กูไก่บูดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิมันผมเลี้ยงไก่แล้วมันเพิ่งเข้าคอกไก่มา
ฆ่าไหม
ฆ่าครับ
ได้ถ่ายรูปลงเฟซไหม
ไม่ครับ
ถ้าเกิดถ่ายลงจะโดนกรมป่าไม้เรียกเป็น
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
เนี่ย
เป็ดผมหายไป3 ตัว 4 ตัว
มันก็ต้องยอมรับมัน
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยมันจะเลือดไปไหน
ได้ครับ
งูมันอมคายได้ไงวะ
อีท่านะคะอันนี้เป็นคนกัมพูชากันทั้งหมดเลยเปล่าครับ
ไม่เอา
เบิร์นเบิร์นเบิร์นแข็งเบิร์นแข็ง
เฮ้ยเฮ้ย
ก็กินนะ เชี่ยมีเสียงแต่ด้วยวะ เชี่ยกูเห็นเสียง
ตอนนี้ เฮ้ยใจเย็น ปวดหินปูนด้วยมึงอะ
เหลืองอยู่นะ
มันจะไล่
ชีวิตกูเห็นแต่ไก่ตีกูไม่เคยเห็นนกกระจอกตีว่ะ
เฮ้ยชนด้วย
ฟลามิงโก้อยู่ไหน
ใช่มันต้องมีคนไม่กิน
อ้าวมองเดี๋ยวเขามาเอาอยู่
ต้องมีคนเหลืออยู่แล้ว
เหลือนั่งกินเลย
มีเหลือจริงใช่ไหมครับต้องมีคนไม่มาเลย
ใช่
อะไรครับ
กูก๊อปไหมผู้หญิงเสื้อสีดำมาหันหน้ามาหาทางนี้
ครับ
ว้าว
ลาบคอหมู
เที่ยวไงให้ไม่เสียตังค์นะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ครับ
โคตรหวานอ่ะ
เออหมานจริง
จะ กินมา สู้มันอยู่นะ คือน้ำ
ตอนนี้ครับ เล่นเสร็จแล้ว
ครับผม
เป็นเวลากี่โมง
บ่าย 3ปะ
4 โมงแล้ว4 โมง เอาไปคุ้มครับ24 บาท
24 บาท
น้องมาร์คชนะทิพย์ไปหาแม่แล้วครับผม
นี่ครับมาแล้วนี่
นี่ครับน้องมาร์คมาแล้วนะครับ ไม่ได้เตรียมด้วยครับ
ไอ้มาร์คชนะทิพย์
น้องมาร์คมาแล้วเรากำลังจะไปเปลี่ยนชุดเพื่อปิดคลิปกันนะครับ กลับยัง
กลับดิ กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว
น้องมาครับไปไหนแล้ว มาครับกลับบ้าน